สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตีปลาช่อนนะครับ จะใช้เป็นกระดี่สีเหลืองนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะหมานไหม เงียบมากนะครับวันนี้ อาจจะเป็นเพราะอากาศที่เย็นด้วยนะครับ ไม่มีสัญญาณของปลาไล่เลยนะครับ นอกจากสะดุดกิ่งไม้ใต้น้ำแล้วก็ไม่มีอะไรไล่กัดเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ออกมาแล้ว ไอ้ช่อนน่าจะประมาณ 6-7 ขีดได้อยู่นะครับ จะลองตีตื้อดูนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็น กลัวว่าจะไม่กัดนะครับ ว้า ไม่กัดจริงๆด้วย เมื่อคืนเป็นข้างแรมนะครับ ปลาน่าจะค่อนข้างหากินยากนะครับ วันนี้มาน่าจะมีตุ่มตามสักสองไม้ แต่ดันมาเจออากาศเย็นก่อนนะครับ วันนี้น่าจะกินแห้ว งานนี้คงต้องได้เก็บผักบุ้งกลับบ้านแทนแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาแก้มือใหม่ เพราะวันนี้อากาศเย็นมาก คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ